ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถ้ามึงเคยฟังนะครับผมรายการที่จะเอาคำใบ้สามคำนะครับในเนื้อเพลงหรือคำพูดต่างๆของเพลงใบ้ให้กับศิลปินหรือแขกรับเชิญที่เราเชิญมาและต้องตอบให้ถูกว่าเพลงนั้นคือเพลงอะไรและแขกรับเชิญวันนี้นะครับเป็นใครไปดูกันเลยและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับ PETCH-O
อ่า
โอ้โห
เพชร
เป็นไงบ้างโอ้วันนี้
เป็นไงบ้างก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆหมายถึงอะไรตอนนี้ทำอะไรอยู่อ่ะบอกคุณผู้ชมหน่อย
ตอนไม่ได้ทำอะไรครับตอนนี้อยู่ว่างๆครับ
ถามจริงแล้วงานประจำอ่ะ
ไม่ไม่ทำครับ
เฮ้ย
กินบุญเก่า
เฮ้ยขายของออนไลน์อย่างนี้เหรอหรือว่า
ไม่ขายเลยทั้งนั้นแหละ
แล้วมึงใช้ชีวิตอยู่ยังไงวะวันหนึ่งเนี่ยฮะ
ผมอยู่เฉยๆแบบของกินก็ให้ลอยมาให้ผมกินเองเลย
แล้วเพลงอ่ะช่วงนี้เป็นไงบ้างได้ทำเพลงอยู่ไหม
ไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะปล่อยปลายปีสักเพลงแล้วก็ต้นปีสักเพลงครับ
เหมือนเดิมนะวันนี้พี่จะมีคำถามให้โออยู่สามคำแล้วก็ทายออกมาว่าเป็นเพลงอะไรนะก่อนอื่นเลยพี่ถามโอก่อนว่าชำนาญเรื่องเพลง Hip hop ไทยมากน้อยขนาดไหน
ชำนาญประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์อะเต็มร้อยผมชำนาญสามสิบเปอร์เซ็นต์
งั้นแสดงว่าเราฟังของสากลเหรอ
ใช่ครับฟังของสากลมากกว่า
มีใครบ้างอะที่เรารู้จักฟังบ่อย
เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ยังต้องต้องบอกอยู่พี่
Oh, wow.
อันดับหนึ่งของผมก็พวกมีโก้ยังเติร์กดาบิบี้พวกเอเนรีชอปป้าเรียงเยอะเลย
ๆก็คือคนละสายกับพี่เลยนะถ้าสมมุติว่าถ้าเพลงสากลพี่แม่งจะฟังเป็นสายร้องอย่างเดียวเลยและวันนี้นะพี่ก็มีคำถามเกี่ยวกับเพลงสากลให้เราด้วยนะห้าข้อนะเพลงไทยห้าข้อแต่ปัญหาคือมันคนละสายกันนะดิอ่ะต้องมาดูว่าจะตอบได้ไหมนะ
อ่า เอาสากลมาเพื่อผมเลยใช่ไหม
ใช่เลยคนเดียวเลย
เฮ้ย
ก็นั่นแหละนะโอ้วันนี้พี่ก็มีอย่างหนึ่งจะขอโอ้เหมือนเดิม
ได้พี่
ขอให้โอ้เคยฟังว่ะ
อยู่แล้วพี่โอ้
อืม
สมองส่วน cerebrum ของผมนี่คือเป็นคนใช้การได้ดีมากเลยถ้าผมเคยฟังอะไรคือผมเอ๊ะอะปุ๊บได้เลย
อืมหือ
สมัยเรียนนี่เพื่อนเรียกผมว่าอัจฉริยะเนี่ยประมาณเนี้ย
วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าอัจฉริยะของจริงหรือของเก๊นะครับท่านผู้ชมไปกันเลยข้อที่หนึ่ง
ถ้าผิดนี้โคตรอายคนเลย
เพลงนี้ก็น่าจะดังอยู่พอสมควรนะหลายร้อยล้านวิวแล้วก็น่าจะง่ายสำหรับทั้งโอ้ด้วยทั้งผู้ชมด้วยนะ
ครับ อ่า
คำใบ้ที่หนึ่ง Who I am แปลว่าอะไรก่อน
ถ้าภาษาใต้ฮูนี้น่าจะเป็นแปลว่างูครับ <laughs> แล้ว
<laughs> เออแล้ว <laughs> กูไปไม่เป็นเลยสัตว์คำใบ้ที่สองคำใบ้ที่สอง อาร์แอนด์
อืม
บี เป็นไงมั่ง อาร์ แอนด์ บี นี่เราเห็นว่าเต้นด้วยใช่ไหม
อาร์ แอนด์ บี ใช่ครับเต้นด้วย อาร์ แอนด์ บี น่าจะเป็นผมว่าเพลงที่พี่เอามาทายผมเนี่ยน่าจะเป็นแนว อาร์ แอนด์ บี
และคำใบ้ที่สาม Asian Chick
โอ้ Asian Chick
แปลว่าอะไรก่อนคำนี้
<laughs> นึกมุกก่อน
มึงอย่าเอามุกดิมึงก็เอาความรู้บ้างไอ้สัส
Asian นี่น่าจะเป็นแบบทวีปครับทวีปแล้วก็ชิค
ใช่ที่ไหนนั่นมันเอเชียทวีปอ่ะ oh shit แล้วคำว่า chick อะ
เป็นคำย่อมาจาก chicken แน่เลยผมว่า คนลองคนลองนี่นะ
วันนี้นะไม่ได้ประโยชน์หาอะไรเลยนะครับท่านผู้ชม chick ในที่นี้เป็นสแลงนะหมายถึงผู้หญิงสาวๆอ่า
อ่า
Asian chic ก็สาวๆเอเชีย มาสามคำนี้วิเคราะห์กันหน่อย
อืม
Who am I อาร์ แอนด์ บี Asian chic
ไทยหรือสากลพี่
สากลสากล เป็น keyword หมดเลยนะสามคำนี้ ถ้าร้องออกมาคือเมโลดี้ออกได้เลย
สายเมโลดี้ผมนึกถึง Travis Scott อะไรแบบนั้นเลย Who am Who am I
เออ มันต้องไล่เมโลดี้
คีย์แต่ละท่อนที่พี่เอามาเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นพวกท่อนฮุกอะไรแบบนั้นไง
ท่อนฮุกไม่ได้ถ้าท่อนฮุกมันง่ายไป ซึ่งมันดังมากใน TikTok เพลงนี้
สมองตื้อเฉย
เห็นไหมเป็นไง ตอนมาแข่งกับตอนนั่งดูเป็นไงบ้าง
ออกตัวเองเลยอัจฉริยะ
<laughs> ให้พี่ใบ้เพิ่มไหม
ได้ได้พี่ขอสักนิด
อ่ะสายร้องมีใครบ้างที่เราคุ้นๆอ่ะ
พูดมาลวนเหรอคิสบาว
อย่าลืมนะสามคำนี้พี่เอามาจากในเนื้อเพลงเลยนะ เพลงนี้หกปีที่แล้ว
อ๋อ
เกือบห้าร้อยล้านวิว
คิสบาววะ
อ่ะพี่ใบ้ให้อีกนิดนึง ใน เอ็ม วี เนี้ยถึงจะร้องแค่คนเดียว แต่ว่าคนที่มาร่วมแสดงอ่ะเป็น RAPPER หลายท่านมาก ดังๆทั้งนั้นอ่า
อ๋อ มีรถแข่งไหมใน เอ็ม วี
พี่คงไม่บอกขนาดนั้น ข้อแรกนะโอ้ เอาให้ได้ เล่น TikTok ไหมช่วงนี้เราเล่น TikTok ไหม
ดูครับดูดู
อืมมันต้องขึ้นมาบ้างแหละเพลงเนี้ย
ผมคุ้นอยู่ผมคุ้นอยู่แต่อยู่ดีมันก็ติดติดอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่ะต้องตอบเลย
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ตื้อเลยพี่ <laughs> พอมันหน้างานเนี่ย
โอเค ก็คือข้อนี้โอตอบไม่ได้นะ
อ่า <laughs> ออกตัวเลย
พี่จะเฉลยให้เลย คนนี้คือ The Weeknd
โอ้
โอ้สายร้องด้วยใช่ไหม เพลงนี้ชื่อว่า Reminder
เออใช่
ต้อง Reminder ตัวเองด้วยนะ มันร้องว่า Got a sweet Asian chick she got romaine ท่อน
อืม ปะโถ
Who I am every time I try to forget who I am I'll be right there to remind you again
ไม่ได้อยู่อ่า
เออ นั่นแหละนะ ก็เป็นคำตอบที่ผิดไปนะครับผมสำหรับข้อแรก โอ้โห
ทำไมไม่นึกถึงวะ
โคตรดังนะ
Got a sweet Asian chick, she go long man. You know me, know me.
มาไปกันที่ข้อที่สองกันเลยดีกว่า ข้อนี้ก็ยังอยู่ในเพลงสากลอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ข้อนี้อาจจะคุ้นเคยมากขึ้นนะ เพราะมันก็เป็นสาย trap สาย trap เนี่ยน่าจะง่ายอยู่นะคำใบ้ที่หนึ่ง จี ไอ. Joe
คุณคุณจัด
เคยดูไหม จี ไอ. Joe
ดูทุกภาค
คำใบ้ที่สอง more money more problem คำใบ้ที่สาม สามจุดห้า สามจุดห้า คีย์หลักอยู่ตรงไหนอะ
จี ไอ. Joe เนี่ยผมว่าคุ้นเลยพอมา จี ไอ. Joe เนี่ย Travis Scott แต่ผมนึกไม่ออกว่าเพลงไหน
ดูดีๆ
จี ไอ. Joe Too Money
ไม่ใช่ too money เว้ย more money more problem เงินมากขึ้นปัญหามันก็เยอะขึ้น
<laughs> มันนี่ คุ้นเลยแหละ
RAPPER Hip hop สาย trap เนี่ยมีใครบ้าง
อันที่ผมชอบเลย Migos Travis Scott Young Thug เอ บี เอ Young Boy Roddy Ricch
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่เข้าที่พี่เลือกมาเลย
ยังอ่ะ
<laughs> ยังไม่เข้ามาเลย สามจุดห้า นี่ก็สำคัญ พี่กลัวเราจะไม่ได้คะแนนสักคะแนนนะ พี่ต้องใบ้เพิ่มหน่อยละ สามจุดห้า นี่สำคัญมาก
ที พอยต์ ไฟ อันนี้ ยู เค เขาเรียกว่าแท็บไหมไอพวก Central C อะไรเงี้ย
อ๋อ ยู เค ดิวดิวกับแท็บคนละสายกันดิ อ่าใบ้ให้อีกนิดนึง ท่อนฮุกเพลงนี้เคยใช้มาแล้ว สอง เพลง ไม่ใช่เพลง original ของตัวเอง แต่ว่าเอาท่อนฮุกมาใช้ซ้ำ
ริวทีเจไอ้ริวซี่
แตกนะครับ ผมบอกเลยแตก
เล่นผมแล้วเนี่ยเอาผมยอมอ่ะ
โอเค ศิลปินกลุ่มนี้นะ มีสองคนแรแชมเมตคุ้นไหมไม่คุ้นเหรอ หรือว่าไม่ไม่รู้จักเลยสแวลี
ไม่ส อ๋อรู้จักแล้ว
ไอเด็กเฮียสแวลีกับสลิม
รู้จัก
จี ไอ Joe สามจุดห้า
อ่า
อ่ะร้องร้องร้อง
ไม่ใช่สแวักแค่สแวักป่ะ
Not so bad Lean Gone Co อ่ะ
นะ อ่ะ so so best
ไม่ใช่เลย ก็คือมึงไม่เคยฟังแต่มึงแค่รู้จักเฉยๆนะครับผม มาร้องว่ามัน lean gone cold wondering why เอ
Let's go อ่ะเออโอเคเคยได้ยินแล้ว
อ สามจุดห้า clouds up my window
Window
นั่นแหละครับผม
เฮียแต่
ข้อนี้ PETCH-O ก็โดนผมแดกไปอีกแล้วนะครับ เป็นคำตอบที่ผิดโอ้โห
มันติดอยู่รอบๆนี่แหละมันติดอยู่รอบ
My lean's gone cold, I'm wondering why. Got out of bed.
เราเปลี่ยนไปที่คำถามของเพลง Hip hop ไทยกันบ้างนะ แต่เพลงนี้พี่ก็คิดว่าโอ้ก็อาจจะตอบไม่ได้เหมือนกันนะ จากที่ดูดูมานะ มันเป็นเพลง อาร์ แอนด์ บี เหมือนกัน แต่ก็มีความเป็น Hip hop ผสมอยู่ด้วยนะ เพลงนี้คำใบ้ที่หนึ่ง No drama ก็ไม่ตาย คำใบ้ที่สอง ไม่ต้องบอกก็รู้ คำใบ้ที่สาม Bad and Bougie สามคำนี้ร้องออกมาก็
ๆน้องมา
น่าจะรู้เพลงเลย แต่ถ้าเราไม่เคยฟังก็ไม่รู้เหมือนกัน เขากลับมาเคยดังมาก่อนแล้วก็กลับมาดังอีกทีหนึ่ง
ของพี่อิวเหรอ
พี่อิวนี่ อาร์ แอนด์ บี เหรอครับ น้องๆแฟนพี่อิวนะครับ
<laughs> เผื่อเขาร้องไง
ไปถล่ม PETCH-O ได้นะครับผม
<laughs> ไม่เขาเขาร้องหลายแนวไง
อ๋อ แต่
เขาร้องทุกแนว
คนที่ อาร์ แอนด์ บี ในไทยอะมีใครบ้าง อาร์ แอนด์ บี ผู้ชายในไทย
มีไทม์ไทย
เผลอๆจะมีคนเดียวด้วยใช่ไหมที่นึกออก
ใช่ คุ้นคุ้นจัด
เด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 
อ๋อใช่ไหมเออที่อ๋ออันนั้นไปแล้วนี่หว่าเมื่อ
ไปแล้วอะไร
เมื่อเมื่อกี้เมโลดี้ใหม่สักทีพี่
ไม่ได้ไม่ได้ดิ ไปแล้วมันไปแล้วไปเลยเหมือนกันนะอาอุตส่าห์ใบ้มาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเด้ เลซี่ล็อกซี่ป่ะ
ต้องรู้ก่อนว่าเพลงอะไรไง
เฮียใครวะเฮียทำไมมันคุ้น
อ่ะพี่บอกเลยไทม์ไทยนั่นแหละ แต่เพลงอะไร
เพลงใหม่เขาไหม
พี่ก็เพิ่งบอกอยู่ว่าเป็นเพลงเดบิวต์ในช่องใหม่เลยที่เขา rebranding มา
ดังใน TikTok ตอนนี้ได้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้
ชื่อเพลงจำชื่อเพลงเขาไม่ได้
เพลงนี้มีศิลปินอีกคนที่เป็นผู้หญิงมา feat ด้วย
ผมจำชื่อเพลงไม่ได้
ต่อให้พี่บอกชื่อเพลงโอ้ก็อาจจะร้องไม่ได้ <laughs> ให้เฉลยเลยไหมรู้สึกว่าจะไม่ได้อะไรเลยนะวันนี้นะ สุดมากนะ ชื่อเพลงว่า It's Time ของ Time ไทย ไม่ต้องบอกก็รู้ No drama ก็ไม่ตาย
ชอบหวายมากเลยผม
แต่แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะไปฟังกันหน่อยดีกว่าครับสำหรับเพลงนี้
Girl tryna bad and bougie. Lot of fuck boys that tryna do me.
กลับมาที่สากลอีกนิดนึง พี่จะเคลียร์สากลให้จบก่อนนะคำใบ้ที่หนึ่ง I'm scared to be alone แปลว่าอะไร
I'm scared to be alone แบบฉันอะสแกนสแกนตังอะ
scare scare
เอา
scary อะไรเงี้ย scare
scary สยองว่ะ
<laughs> I'm scared to be alone ก็คือฉันกลัวการที่จะอยู่คนเดียวคำใบ้ที่สอง you cut out a piece คำใบ้ที่สาม so there you go อุ้ย นี่เกือบจะร้องออกมาเป็นเพลงแล้วเนี่ย
So there you go so there you go <laughs>
<laughs> เพลงอะไร <laughs> ที่ร้องมานั้นเพลงอะไร
อันนี้ก็เมโลดี้อีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
คือผมเคยพูดชื่อไปเขาไปไหม
ไม่เคย คนนี้เป็นแบบประมาณหน้าใหม่ที่แบบพุ่งแรงอ่ะ มีคนที่ดังระดับโลกมา feat ในเพลงของเขาด้วย แล้วก็เป็นไวรัลใน TikTok อีกเหมือนเคย
So there you go นี่แหละเคยได้ยิน
So there you go oh นะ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 ไม่ได้นะครับผมไม่ได้อีกแน่นอนนะฮะทรงนี้นะ มาวิเคราะห์กันหน่อย cut out a piece เนี่ย มันตัดอะไร
น่าจะตัดเนื้อผมว่า
มุกอะไรวะโอ้คุณว่าดูจะไม่ได้อะไรนะคิวดีนะ So there you go oh ยังไม่ได้เหรอ นี่ขึ้นให้เลยเนี่ย
ไม่ได้
โอเค โอเค งั้นเฉลยเลยแล้วกันครับ PETCH-O ก็ตอบไม่ได้อีกเช่นเคยนะ
นะครับ
มาดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นสถิติในช่องของเราหรือเปล่าที่ผู้เข้าแข่งจะได้ศูนย์คะแนนกลับบ้านไปนะครับผม RAPPER คนนี้ชื่อ The Kid Laroi ไม่รู้จักเลยใช่ไหม
รู้จักฟังชอบฟังเพลงอันนั้นของมันอ่ะเพลงรองอ่ะเอ้ยเฮีย
Stay ก็คือ feat กับจัสตินบีเบอร์ด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
เออ เพลงนี้นะ เมื่อ สอง ปีที่แล้ว ร้อยยี่สิบ ล้านวิวชื่อว่า Without You
ไม่นึกถึงคนขาวเลยเมื่อกี้
Now I bleed turn only left there without you
อืม
ไม่คุ้น ไม่คุ้นอยู่ดี
ฟังเพลงอื่นของมันอ่ะแต่
อ๋อโอเคเพลงนี้มันก็ดังมากนะ
น่าจะไม่ฟังเพลงนี้
ของ The Kid Laroi ไปฟังกันหน่อยดีกว่า
คิดอะไร
You cut out a piece of me and now I bleed internally, left here without you.
พี่กะว่าตอบแบบเชิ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 บ
ผมดิ เป็นไง
ผมฟังสากลนะพี่เชิบเชิบเชิบ
มันจำไม่ได้ไงเนื้อพอเนื้อมาแบบ
มาคำถามต่อไปเลยนะ ข้อนี้ผมภาวนาให้โอ้ตอบได้นะ เพราะว่ามันดังอยู่เหมือนกันคำใบ้ที่หนึ่ง
ครับ
เออ love went cold คุ้นไหมรักของเรา
อ่า
went cold คือแม่งเย็นชาไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม น่าจะชอบอยู่ขั้วโลกเหนือผมว่านักร้องคนนี้
<laughs> 阿拉สก้า
<laughs> 阿拉斯ก้า
คำใบ้ที่สอง special คำนี้นี่ท่อนส่งมาก
อืม
คำใบ้ที่สาม it's only me คำไหนคือคีย์ก่อน
คีย์แรกไอ้
เออ love went cold เฮ้ย
คำแรกเลย
อะไร
ของพวกมาเลยไหมพี่
ของ Post Malone ทำไมถึงคิดว่าเป็นของ
อืม
Post Malone
พี่ชอบถามกลับเหมือนผมจะผิดอ่ะ
มันก็ต้องย้ำไง มันก็ต้องย้ำไง
อ๋อ โอเคโอเค เอ็ม วี เขานี่แบบเขาใส่ชุดชุดเกราะป่ะ
พี่จะบอกเราไหมฮะพี่จะบอกเราไหมฮะ เมโลดี้เมโลดี้ท่อนฮุกมา
เอาผม เอ้ยเอ้ย
กลายเป็นจัสตินบีเบอร์แล้วนะครับผม
เอ้ ย
Baby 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 โอ้นะฮะเพลงนี้โอ้จะตอบว่า
ขอตอบเป็น Circle Post Malone
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับโอ้โห
แตกสักที
Seasons change and our love went cold. Feed the flame 'cause we can't let go.
มาคำถามต่อไปกันเลยดีกว่านะกลับมาที่ Hip hop ไทยกันบ้างนะเพลงนี้ดังอยู่เหมือนกันนะคำใบ้ที่หนึ่งมอบไออุ่นคำใบ้ที่สอง หลอกกินฟรี คำใบ้ที่สามทำร้ายคนเหงาโอ้โห
เฮ้ย
คุ้นไหมวิเคราะห์กันหน่อยหลอกกินฟรีนี่เขาหลอกอะไร
หลอกกินฟรีนี้ผมว่าน่ากินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่จ่ายอะไรเงี้ยแล้ว แล้วก็หม้อไปอุ่นนี้ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับเพลงแม่อะไรเงี้ยเพลงวันแม่ป่ะ
ค่าน้ำนม โอ้โห แล้วอีกอันล่ะทำร้ายคนเหงา
เห็นใครอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วก็แบบแบบเป็นฆาตกรโรคจิต
สามคำนี่ที่มึงวิเคราะห์มาไม่ไม่เข้ากันเลยนะอันแรกก็คือความรักจากแม่อันที่สองกินก๋วยเตี๋ยวนะ อันที่สามคือกลายเป็นฆาตกรแล้วนะอ่ะมารวมกันหน่อยสามคำนี้คิดว่าใคร
กินฟรีนี่ผมคุ้นมากเลย
อืมหลอกกินฟรีเนี่ย
หลอกกินฟรี
ลองฮัมเมโลดี้ออกมาสิแบบเผื่อมันจะออกมา
หลอกกินฟรีหลอกกินฟรีหลอกกินฟรี หลอกกินฟรี
อัลบั้มนี้ดังมากๆคิดว่าใครคิดว่าใคร
ตอนนี้ผมมีอยู่ในใจ SARAN กับยังโอม
มอบไออุ่นเนี่ยไม่คุ้นเลยใช่ไหมมันจะไปค่าน้ำนมอย่างเดียวเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่อุ่นนี่แหละยังโอมเหรอวะโอแม่สายน้ำผึ้งไม่ใช่ใช่ไหมวะ
ลองร้องสายน้ำผึ้งให้ฟังหน่อยดิ
โอแม่สายน้ำผึ้งเจอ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 หอมหวานเจอ
ร้องไม่ได้อยู่ดีร้องได้แต่ท่อนหัวกับท่อนท้าย
แต่เพลงอะไรนี่แหละ
อ่าอัลบั้มชื่ออะไรอัลบั้ม
เมืองทองสไม่ใช่ยอม เอ่อธาตุทองซาวเอาผมขอตอบเลยแล้วกันผมไม่รู้ว่ามันท่อนไหนบ้างผมขอตอบสายน้ำผึ้งอ่ะ
อืม สายน้ำผึ้งของยังโอม
งง
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับเอาให้สาแก่ใจเธอดีใจที่ได้เจอ
นี่ ได้เจอ
<laughs> มอบไออุ่นให้เธอมันคือเพลงสัมมเรเทเมา
อืม
ลองมาวิเคราะห์กันหน่อย สี่ห้า ข้อที่เลือกมาเนี่ยมันพลาดตรงไหนบ้าง
พลาดแต่ผมผมไม่ค่อยฟังนี่แหละ
เมื่อกี้โอก็บอกว่าสากลโอก็ฟังอยู่นะ
ฟังอยู่ฟังอยู่แต่ฟังฟังที่ตัวเองฟังนั่นแหละ
อืม
ผมมัน summer เทเมา เธออยากกินแค่ไหนก็เทเอาดิ อ้าวเธอก็ summer
คำถามต่อไปนะเพลงนี้ดังมากคำใบ้ที่หนึ่งออกจากที่นี่คำใบ้ที่สองเงินเฟ้อคำใบ้ที่สามพนักงานยังกรีดกูเพลงนี้ง่ายมากพี่หวังว่าโอจะตอบได้
พนักงานยังกรีดกูนี่แหละคุ้นเลย
ออกจากที่นี่เนี่ยออกจากที่ไหน
ออกจากที่นี่นี่จะโดนแม่ไล่ออกจากบ้านเลยประมาณนั้น
แต่พี่ว่าตอนนี้โออยากออกจากที่นี่มาก
<laughs>
อยากออกไปจากรายการนี้มากเท่าที่ดูนะ
เพลงอะไรเลยวะ
วันนี้วันอะไร
วันมิล
พี่ใบให้สุดละแต่ก็ตอบไม่ได้อะมาดูกันว่าเขาจะวิเคราะห์ยังไงนะ
อ่ะ พนักงานยังกรีดกูวันมิลนี่เพลง
พนักงานกรี๊ดเนี่ยกรี๊ดเพราะอะไร
ไม่รูดซิปกางเกง
แห้งแห้งมากเมื่อกี้
ผมก็
แห้งมากใช้ตัวช่วยไหมขอใช้ตัวช่วยไหมเรียกพี่เข้ามาดิ
<laughs> ขอใช้ตัวช่วยครับ
อ่าเรียกเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีครับผมอ่านี่คือตัวช่วยของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
PETCH-O นะฮะ
น้องก็ฟังวันมิลมาตั้งแต่เกิด
อ่า ตกลงที่ตัวช่วยหรือภาระเนี่ยตอนตอนเนี้ย
พนักงานยังกรีดกู <laughs>
เขาบอกว่ากูเป็นคนไม่
ก็บอกว่าผมเป็นคนไม่ดีอ่ะแน่ใจไหมไม่กูแน่ใจยังเอามึงเข้ามาเนี่ย ไอเนี่ยผมว่ายังใหม่ใหม่กว่าคนไม่ดีมาหน่อยออกจากที่นี่
วันมิวใช้เสียงแบบนั้นนะ
<laughs> ออกจากที่นี่
Saturday เหรอ
ฮะ
Saturday เหรอ
Saturday
แน่ใจไหมทำไมถึงคิดว่าเป็นเพลง
แน่ใจไหม
Saturday ถามน้องนี่
แต่พูดถึงวันเมลเงินทุกเพลงนะ
อืม
อืมแต่ว่าคีย์สำคัญสามคำนี้ไง
เกือบ
ตอบเลยไหมเอามันใจไปเลย
เลย
อืม
Saturday ครับของวันมิล
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เย
นี่ขนาด้มีตัวช่วยนะครับเนี่ยโอ้โหเกือบไม่ได้
ว่ากูทำอะไร เพื่อกูพ่นควันและปากกูนั้นพ่นไฟ I heard you need
เพลงต่อไปกันเลยดีกว่านะคำใบ้ที่หนึ่งฉันเองก็แอบหวังคำใบ้ที่สองไปคบกับคนใหม่ เฮ้ยนี่เกือบจะเอามาต่อกันเป็นเพลงได้แล้วเนี่ยคำใบ้ที่สามตอนไหน
เพลงนี้ร้องสองคนใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> เอา
<laughs> นี่บอกไปเลย
ไปคบกับคนใหม่ตอนไหนฉันเองก็แอบหวัง
เหินมากเลยนะหลุดคีย์มากเลยนะ
<laughs> ก็ไม่รู้เนี่ยกลางอันนั้นฉันเองก็แอบหวังฉันเองก็แอบหวัง
มีคีย์อื่นไหมนอกจากฉันเองก็แอบหวังเนี่ย
ฉันเองก็แอบหวัง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะเลย ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้น้องเขาอายุเท่าไหร่นะแต่ก็เด็กกว่าเราอะ
ไม่ใช่เพลงใหม่ในตอนนี้
ไม่ใช่เพลงใหม่
คบกับคนใหม่นี้ก็คุ้น
ฉันเองก็แอบหวังเนี่ยหวังว่าอะไร
นะคะ หวังว่าเธอจะมาสนใจฉันบ้าง
มึงไม่เอาตลกเลย ไม่ไปทางตลกแล้วจะเอาจริงจังแล้ว หวังเฉาหมาหั่นอะไรก็มีเยอะแยะไม่ตอบ
ไปเถิดทั้งคู่ <laughs> ไปสู่ประตูตอนแรกผมคิดว่าเป็นเพลงเหมือนแนวเพลงเหมือนของมายาลาบกับมิลลิเพลงอันนั้นอะแฟนใหม่เธอนั้นคุ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องเขาชื่อสองพยางค์ไหมพี่
ไม่รู้ไม่บอกบอกไปเยอะแล้วเราต้องยอมแล้วล่ะ
ของโทบี้หรือเปล่า
ไม่ใช่โทบี้เผลอๆเขาจะชื่อโทบิด้วยนะเมื่อกี้นะ
อ้าวผมยอม
โอเค เพลงนี้มันร้องว่าฉันเองนั้นก็แอบหวังหวังว่าเธอจะรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เจอกันเธอรู้ดีความรักของเราหายไปตอนไหน
ไอเนี่ยตอนไหนเนี่ย <laughs> ไม่เคยได้ยิน
เอ อคำถามของปันนั่นเอง
อ๋ออ๋อ
เป็นคำตอบที่ผิดปันหยาบนะมึงไม่ได้สักข้อเลยวะเอาไงดี
บอกแล้วของจริงผมว่า
จริงแล้วฉันเองก็แอบหวังหวังว่าเธอจะรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เจอกัน
พี่เห็นโอ้เนี่ยชอบแต่งตัวนะชอบเรื่องแฟชั่นคำถามนี้ก็มีความเกี่ยวเนื่องกับแฟชั่นอยู่มาดูกันคำใบ้ที่หนึ่งจอแดนคืออะไรจอแดน
ครับ ครับ อืม รองเท้าครับ
อืม
<laughs> เอากูไปจริงจังซะแล้ว
จริงจังก็ได้จริงจังก็ได้เอาสักข้อหนึ่งอะให้มันถูกสักข้อหนึ่งเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
คำใบ้ที่สอง Air Force
เฮ้ย
คำใบ้ที่สาม Converse
เฮ้ย
รองเท้าหมดเลย
นี่เปิด เปิดร้านขายรองเท้ากันแล้วเนี่ย
เออมีเพลงไหนบ้างที่มีรองเท้าเหล่านี้อยู่ในชื่อเพลง เอ๊ะไม่อยู่ในเพลง
ผมนึกได้อยู่เพลงเดียวเลย
คิดว่าเพลงอะไร
ให้ตอบเลยไหมพี่
เฮ้ย รู้เหรอ
เฮ้ยขนาดนี้แล้วมันมีอยู่เพลงเดียวเลย
เอาเอาชื่อศิลปินมาก่อน ชื่อศิลปินมา
ของพี่เต๋าครับ
เต่าสวิตมูเลต
<laughs> เต๋าสมชายพี่เต๋าทีเจ
ไปเรื่อยเออ Your Boy ที เจ นั่นเอง เพลงนี้ชื่อว่า
ซุปเปอร์ไซย่า
ร้องให้ฟัง
อยากใส่คอนเวิร์ตแล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบจอตึ๊ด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 
นั่นไงบอกไปแล้วนะครับ ได้ท่อนขึ้นกับท่อนจบนะ คนนี้นะ ฟังเพลงจริงหรือเปล่า คุณฟังเพลงจริงหรือเปล่านะ ตอบว่าซูเปอร์ไซย่าของ Your Boy ที เจ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เย
โอ้โห
้
ได้ไปละยี่สิบบาท ค่าตัดผมวันนี้เท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อย แต่ว่าเพิ่งได้ไปยี่สิบบาทนะ
อยากใส่ข้าววันแล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วหัวเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยน
ไปเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า เพลงนี้ดังแต่ไม่รู้จะดังไปถึงหู PETCH-O หรือเปล่านะ
โอเคครับ
คำใบ้ที่หนึ่ง without no makeup ก็ไม่ต้องแต่งหน้าเลยอะไรประมาณนั้น
อ่าเธอสวยอยู่แล้ว
คำใบ้ที่สอง stage right now คำใบ้ที่สาม but nobody
อ่าคุณอยู่
but nobody นี่เปิดเพลงมามันขึ้นมาเลย
right there nobody but you I want nobody nobody
ไอเด็กเหี้ย
I'm straight right now
เฮ้ย
ผมจำชื่อเพลงไม่ได้
แต่จะให้ร้องก็ร้อง
<laughs> ได้แค่ แค่
<laughs> ร้องได้แค่นี้ด้วย
เดี๋ยวชื่อเพลงอะไรเลยวะ
เพลงนี้พี่ชอบมากเป็นเพลงโปรดของพี่เลย นี่ใบขนาดนี้มันยังไม่รู้ตัวนะครับผม
เป็นเพลงที่พี่ชอบมากเลยเหรอ
เพลงโปรดของพี่เลย โอ้มันไม่รู้จริงว่ะทุกคน
Straight right now
เฮ้ย อย่า search ดิ อย่า search นะครับคุณคุณคุณอย่า
ไม่ผมดู
search นะครับ คุณ PETCH-O
ผมดูแบตผมดูแบต
นี่
เฮียจำชื่อเพลงไม่ได้เหรอพี่
งั้นก็ยอมแพ้ไป อืม
ยอม
เอายอมจริงด้วย จะถมถุยสักหน่อยยอมจริงด้วย
<laughs>
โอเค โอเค
โอเค
พี่ร้องให้ฟังเป็นบุญหูของ PETCH-O สักหน่อยแล้วกัน I'm on stage right now singing your favorite song look
อืม
in the crowd you know how to be found at the sing along พี่ใบ้ให้ไปแล้วว่าเป็นเพลงโปรดของพี่
no
ซึ่งชื่อเพลงมันคือ favorite song
อืม
ก็คือเพลงโปรดนั่นแหละ แต่ก็ตอบไม่ได้นะครับผม
ปะโถ
เป็นคำตอบที่ผิดไปแล้ว
I'm on the stage right now, singing your favorite song. Look in the crowd, you know where to be found.
วันนี้ PETCH-O ได้ ยี่สิบ บาทจากรายการของเรา ผมก็รู้สึกผิดมากเลยนะ งั้นเราเอาข้อพิเศษให้ PETCH-O สักข้อหนึ่งแล้วกัน มาที่ข้อพิเศษกันบ้างดีกว่านะ ข้อนี้เลเวลความยากคือเพลงเก่าในอดีต ที่เคยดังมาแล้วแบบ สิบสาม สิบสี่ ปีอะไรเงี้ย ตอนนั้น PETCH-O นี่ฟัง Hip hop หรือยัง
สิบสามปี น่าจะฟังแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ฝึกแรป
เพลงนี้ดังมากคำใบ้ที่หนึ่งเฮาเคยฮักกันแม่นบ่ไม่ใช่ภาษาใต้ไม่ใช่ภาษากลางภาษาเหนือก็ไม่ใช่
แม่นบ่อนี่บ่อภาษาอีสาน
อ่าคำใบ้ที่สองอยู่นำกัน forever อยู่นำกันนี่ภาษาอีสานเลยไหม
อยู่อยู่นำกันนำนี่ผมว่าน่า
<laughs> อยู่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันประมาณนั้นอะ
อยู่นำกันแม่นบ่อ
ไม่ใช่กังนำไม่ใช่กังนำในหัวมึงเนี่ยไอ้แค่กูรู้ว่าอยู่กังนำไม่ใช่ไม่ใช่คำใบ้ที่สาม without your baby
วิจา วิจา you baby
อ่ะใบ้ให้อีกนิดศิลปินวงนี้นะไม่ใช่คนไทย
Hip hop เลยนี่
Hip hop เลย Hip hop จ๋าเลยต่างชาติแต่ว่าใช้ภาษาเนี่ยภาษาแบบเนี้ยประเทศอะไรบ้าง
มีลาว
ก็มีลาวที่เดียวเนี่ย <laughs> ที่เขาใช้เป็นภาษาลาวเลยอะคุ้นไหมเพลงลาวที่เคยดังในอดีตเมื่อก่อนทุกคลื่นวิทยุแม่งต้องเปิด
คุ้นจัดฮัก <laughs> คุ้นทุกเพลง
คุณทุกเพลง
เขาเคยฮักกันมันบอก
นั่นจะไปเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วไง
นำกันนี้ก็คุ้นอยู่นะเป็นวงเลย
พี่ใบ้ชื่อวงแบบเต็มๆให้นะแต่ว่าชื่อในเพลงเขาเป็นชื่อย่อ Lao Original Gangsta ชื่อยาวคนไม่ค่อยรู้จักกันหรอก
ผมเหมือนเคยเคยเปิดอยู่ที่โรงเรียนอ่ะผมคุ้น
มันต้องเคยมันเพลงนี้มันดังมากไงตอนนั้นอะ
เนี่ยแต่ผมลืมนี่แหละ
ใบ้เมโลดี้ให้ ตือดึงดึงตือดึงตึงตึงตือดึงดึงตือดึงดึงดึง
<laughs> มันคล้ายนั้นอยู่นะตื่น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 
อืมไม่ใช่ละไม่
ตื่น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 
ไม่ไม่ใช่ละคีย์ผิดนิดเดียวแม่งไปเลย
สาวเวียงจันทร์เหรอ
ใครร้องสาวเวียงจันทร์เนี่ย
เชี่ยทำไมผมลืมวะ
ร้องไม่ได้สักเพลงเลยวันนี้
บอกแล้วอัจฉริยะผมอะ
อืม
คลิปเนี้ย top เลย
ท็อปจากด้านล่าง
ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตอะ
อามาพี่เฉลยแล้วกันก็คือเพลงนี้นะชื่อเพลงหวานต้นจืดปลายของ แอล โอ จี หวานต้นจืดปลายบ่ต้องมีคำมาอธิบาย
เคยได้ยิน
เออดังมากมันต้องเคยได้ยินเนี่ยละเพลงเนี้ย
มันเคยเปิดที่
เฮาเคยฮักกันแม่นบ่เฮาฮักกันหลายแม่นบ่คงหาบ่มี without you baby
พี่ก็ไม่รู้ว่าภาคใต้เขาฟังเพลงประมาณนี้หรือเปล่านะตอนวัยรุ่นหรือมัธยมอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเซาไซไหม
เซาไซเซาไซแล้วก็เพลงกันนะดังยามลมโชยโบกโบยพัดมา
แถวบ้านพี่ก็ฟังโอ้โห PETCH-O เอาละครับวันนี้ PETCH-O ก็จบไปแล้วสิบคำถามบวกหนึ่งคำถามพิเศษได้เป็นเงินทั้งสิ้นยี่สิบบาทเป็นไงบ้างยี่สิบบาทเนี่ยตัดผมสองร้อยนะวันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับก็อยากให้
สองร้อย
PETCH-O ฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยนะ
ครับผมก็ฝากติดตามช่อง YouTube PETCH-O แล้วก็ ไอ จี Facebook อะไรติดตามได้หมดเลยครับแล้วก็ของพี่เดชาด้วยครับไปทำเพลงให้ฟังกันก็ลงมีลงไปบ้างแล้วครับปลายปีกับต้นปีเดี๋ยวจะลงเพิ่มครับ
โอเคก็ติดตาม PETCH-O นะครับผมก่อนจะจากกันไปขอทำตามเป็นประเพณีกันนิดหน่อยนะเล่นต่อบาร์แบบ
ครับ จัดไป
Hip hop นะครับสองบาร์ท้ายหวังว่าจะทำได้นะตอบไม่ได้แต่ขอแรปได้ดีกว่าวันนี้นะ
จัดไป อ่าได้
มาเดี๋ยวพี่เปิดให้โอก่อนเลยแล้วกันนะวันนี้อยู่กับ PETCH-O เขามาจากจังหวัดสงขลา
ถ้าถามว่าผมเท่ไหมคุณก็ไม่ต้องมาทงมาถาม
ดูจากทรงผมลองหันข้างดิ
นี่
อ๋อกูนึกว่าขนหมา
โอ้พี่พูดอย่างนี้พี่ไม่ปาณีพี่ไม่สงสารนะ
เออก็ดีนะไหลไหลดีนะวันนี้นะ
อืม
อ่ะพี่ให้โอเริ่มก่อนบ้าง
วันนี้คุณก็รู้ว่าใครเท่สุดในสงขลาก็ PETCH-O
ลองหันอีกทีดิโอ้โหโคตรเท่เลยเย็ดโด
เฮ้ยเห็นผมตลกอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้เคี้ยวง่ายๆเหมือนเทสโต้อะ
โอ้โห <laughs> พี่ไม่รู้จะต่อไงวะก็ขอให้ช่อง PETCH-O กับเดชามันดังสนั่นแบบแอคโคไปเลยนะฮะโอ้โห สุดยอดขอบคุณมาก PETCH-O ที่วันนี้มาร่วมสนุกกันแต่พี่ว่าไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะวันนี้น่าจะไปทางเครียดมากกว่านะโอ้โห
ขอบคุณครับ ไม่ผมไม่เครียดหรอกผมชิลผมชิล
โอเคชิลชิล
ธรรมธรรมโชว์ ธรรมธรรมโชว์มองตัวเองว่าไฮ มองคนอื่น
นั่นแหละครับผมสำหรับ PETCH-O นะจบกันไปแล้วกับคำถามในวันนี้ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง DAYSHABOY เอาไว้ด้วยและอาทิตย์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครนะครับก็ติดตามได้ในรายการถ้ามึงเคยฟังได้เลยและก่อนจะจากกันไปครับผมก็มีบางอย่างจะขอกับทุกคนเหมือนเดิมก็ขอให้คุณเคยฟัง